สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สิบ จังหวัดติดเชื้อมากที่สุดรายงานเกาะติดความคืบหน้าวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมสถานการณ์โควิดวันนี้การแถลงของสบคตรวจสอบอัปเดต สิบ จังหวัดอันดับผู้ติดเชื้อโควิดสูงสุดจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศรายใหม่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมจำนวน สิบ จังหวัดอันดับแรก หนึ่ง กรุงเทพมหานคร เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย สอง เพชรบุรี สองร้อยห้าสิบเก้า ราย สาม นนทบุรี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราย สี่ สมุทรปราการ หนึ่งร้อย ราย ห้า ปทุมธานี หกสิบเอ็ด ราย หก สงขลา สี่สิบสอง ราย เจ็ด ชลบุรี สี่สิบ ราย แปด ตาก สามสิบ ราย เก้า สุราษฎร์ธานี ยี่สิบสี่ ราย สิบ สมุทรสาคร ยี่สิบห้า รายทั้งนี้กรุงเทพคงอันดับที่หนึ่งยอดพุ่งเพิ่มขึ้นเพชรบุรีตัวเลขเพิ่มนนทบุรีสมุทรปราการยอดลดลงบ้างยอดติดยังสูงเกินร้อยจับตาสงขลาชลบุรีและตากยอดเพิ่มขึ้นจากวันนี้พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือพื้นที่สีแดงประกอบด้วยกรุงเทพมหานครจังหวัดนนทบุรีปทุมธานีและสมุทรปราการรวมสี่จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือพื้นที่สีแดงรวมสิบเจ็ดจังหวัดได้แก่กาญจนบุรีชลบุรีฉะเชิงเทราตากนครปฐมนครศรีธรรมราชนราธิวาสประจวบคีรีขันธ์พระนครศรีอยุธยาเพชรบุรียะลาระนองระยองราชบุรีสมุทรสาครสงขลาสุราษฎร์ธานีขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ